No matter how long it takes, my feeling will never change.
ขอบคุณนะครับ
ด้วยความยินดีครับคุณกรณ์
ขอบคุณนะครับ อย่าลืมนะครับ
งานสวยถูกใจมากเลยครับ
ฮะ จริงเหรอคะ
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
แบบงานนี้ถูกตัดหน้าจดสิทธิบัตรไปแล้วค่ะ
ถ้าเราไม่ได้ทำแล้วใครเป็นคนทำ
ความโรแมนติกของแสงเหนือจากประเทศนอร์เวย์ จะต้องทำให้คุณสลิน หลงรักคลั่งรักท่านประธานอย่างแน่นอนเลยทีเดียว
อ๋อนี่ดูทัวร์กันอยู่เหรอครับ ท่านประธานดูละลื่นอยู่เลยนะครับ นี่เกิดเรื่องใหญ่แล้วนะ
ใช่ค่ะท่านประธานเรากำลังเดือดร้อนแล้วนะคะ
เดี๋ยวนะครับ เกิดอะไรขึ้นเหรอครับ เข้าเรื่องเลยไหมครับ
ก็แบบที่เราส่งประกวดงาน World Jewelry เนี่ย ถูกจดสิทธิบัตรไปแล้ว
อ๋อ นึกว่าเรื่องอะไร ผมเป็นคนจดเองแหละ
นี่ครับ เป็นของโซลจิวเวลรี่เรียบร้อยแล้วครับ นี่พวกคุณคงเช็คมาอย่างดีเลยสินะครับ
แหม ฉันละปลาบปลื้มกับความกระตือรือร้นของทุกคนเลยจริงๆ
งั้นถ้าพวกคุณไม่มีอะไรแล้วเนี่ย ผมขอดูทัวร์ต่อนะครับ เชิญครับ
มองการเฉียบขาดจริงๆสมกับเป็นท่านประธาน
นึกว่าจะแห้วเหมือนครั้งก่อนซะละ ใครกันนะกล้าขโมยแบบของโซไป ท่านประธานนี่เก่งจริงๆเลยนะ รู้ทันแล้วก็ดักทางไว้ได้
ใช่ กล้าตัดสินใจจดสิทธิบัตรก่อนผลออกเนี่ยต้องมองขาดขนาดไหน
จริง
โอ้ย กูตกอกตกใจหมด ทำไมมึงรู้แล้วมึงไม่บอกกูวะ
เราก็ไม่รู้เหมือนกัน
นั่นดิ เกือบไปแล้วนะลูกแม่ ดีนะที่ท่านประธานอ่ะช่วย save ไว้อย่างสวยงาม เกือบใจหายอะไหมล่ะ
ก็ลองไม่ save ดูสิ
เฮ้ย ท่านประธานเนี่ย ดุจเทพสร้างจริงๆ นอกจากหล่อไร้ที่ติแล้วเนี่ยแถมยังฉลาดเกินใครอีกด้วย <laughs> ฉันละปลื้ม อุ้ย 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 แหม แต่เลขาของท่านประธานนี่ก็ใช่ย่อย มีของดีแบบไม่ต้องพูดต่อ
<coughs> ผมอยากจะขอบคุณทุกคนสำหรับความตั้งใจ ทำให้เราได้งานที่ดีมากๆออกมา แต่วันนี้ผมมีเรื่องจะประกาศ สลิน จะเป็นตัวแทนโซล เดินแบบในงาน World Jewelry ในครั้งนี้ครับ
โอ้ สุดยอดเลยอ่ะ ลินของเราจะได้ไปเฉิดฉายในเวทีต่างประเทศทั่วโลกแล้วอ่ะ จึงมาก
ท่านประธานครับ แต่ว่า ลินคิดว่างานนี้มันใหญ่มากเลยอะครับ เราใช้นายแบบมืออาชีพดีกว่าไหมครับ
ฉัน
โอ้
ก็อย่างที่เห็นนะครับ พอคอลเลคชันนี้ของคุณอมราพรออกไป ก็ขายหมดอย่างรวดเร็ว อย่างนี้ ทุกคนเห็นด้วยไหมครับ ที่สลินจะเป็นตัวแทนของโซล เดินแบบในงานครั้งนี้
เห็นด้วยอย่างยิ่งค่ะ
เห็นด้วยครับ
ภูมิใจมากเลย
ค่ะคุณเชน แก้แบบให้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่แก้วกำลังจะเข้าไปนะคะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ ค่ะ ค่ะ
JC ให้ราคาไว้ที่10 ล้าน
โหนี่มันมากกว่าที่เราคาดการณ์ไว้อีกนะคะ
ใช่ แต่คุณต้องทำทุกวิถีทางที่จะไม่ให้เครื่องประดับชิ้นนั้นมาแสดงที่งาน World Jewelry เด็ดขาด
ทุกวิถีทางเลยเหรอคะ
ใช่ทุกวิถีทาง ยังไง แต่เงินก้อนนั้นเนี่ย ช่วยครอบครัวคุณได้นะ
งั้น ฉันขอส่วนแบ่งเพิ่มอีก 10%
ไม่มีปัญหา ถ้าผมได้ขึ้นเป็นประธานเมื่อไหร่ คุณได้มากกว่านั้นแน่
แน่ใจนะ
โหเฮีย ถ้าผมไม่แน่ใจเนี่ย ผมไม่กล้าพูดหรอก พวกเราไปจัดการพวกมันเลยไหม
ปล่อยไปก่อน ต่อให้เรามั่นใจอ่ะ แต่เราไม่มีหลักฐานนะเว้ย
เฮีย แล้วถ้าพวกมันทำสำเร็จขึ้นมา
ก็ต้องรอให้มันลงมือทำไง
แบบนี้มันไม่เสี่ยงเกินไปหรอเฮีย
ต้องทำแบบนี้แหละ ถึงจะถอนรากถอนโคนพวกมันได้
โห นี่จริงจังอย่างกับเป็นแบบซะเอง เวอร์ไปปะ
ก็ลูกฉันจะได้เฉิดฉายงาน World Jewel ทั้งที น้อยหน้าใครได้ที่ไหนอ่ะ ลินว่าต้องชุดแบบไหนอ่ะถึงจะเข้ากับเพชรเซ็ตนั้นอ่ะ
ลินว่า น่าจะเป็นชุดเรียบๆแบบไม่หวือหวาอะไรแต่ว่า น่าจะต้อง มีอะไรนิดนึง
แต่มันก็ต้องแบบวู้ฮู้เห็นแล้วแบบ shine bright like a diamond อ่ะ คนจะได้จดจำไง
งั้น เราว่าให้พิมพ์ดูเลยแล้วกัน ถ้าพิมพ์ดูอันไหนว่าโอเคลินก็เอานั้น พิมพ์ professional อยู่แล้วอะ
ไว้ใจพิมพ์ได้เลยจ้ะ
ลอยแล้วมั้ง
ก็เป็นนางฟ้าต้องรออยู่แล้วปะ
แล้วสรุปมึงเอาชุดไหนเนี่ย
พวกแก ได้ชุดแล้วอะ
ไหนดูดิ
โห Shine bright like a diamond สมใจอยากมึงแล้วเนี่ย
ว่าแต่ใครเป็นคนหาให้เหรอ
คุณแดด พี่ซันอะ
พี่ซัน เลิศเกินอ่ะ
เอ๊ะแอบดูแชทเหรอ
เปล่าซะหน่อย แต่ก็นะ ทีเนี้ยเราเหลือแค่ one more thing เท่านั้น
What?
Catwalk
จริงด้วยอ่ะ เอาไงดีอ่ะ I never do that.
ในฐานะที่เพ่เนี่ย ร่วมงาน World Jewel มาหลายสมัย ผ่านประสบการณ์โชคโชนมาหลายสนาม เธอเนี่ยจะต้องเจอคนดังในวงการ อีกเยอะเลยล่ะ แถมคุณเซเรนาแอนชอนเนี่ย ก็มาอีกด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเป๊ะ
แต่พี่จุนครับ ลินไม่เคยเดินแบบเลยอะครับ อย่างนี้ต้องสวมวิญญาณใครเหรอครับ
ไม่ต้องหรอกคุณสลินไอ้เรื่องเดินแบบเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะเพราะเป็นเรื่องจิ๊บจิ๊บ เดี๋ยวผมเนี่ยจะเป็นคนคอยสอนสูตรลับ มัดใจท่านผู้ชมให้ได้เอง
โอ้ เก่งขนาดเนี้ยสมกับเป็นแฟนคุณชาญเลขาของท่านประธานเลยนะครับ
ไอโยให้มันเล่นหน่อยหลายรอบแล้วนะวันนี้เล่นครับเล่น
คืองั้น ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
ยินดีครับคนกันเองไม่ต้องซีเรียส งั้น เรามาเริ่มเดินแบบกันเลย
ตอนนี้เหรอคะ
Yeah
เริ่มเลยเหรอครับ
Yeah let's go รออะไรอ่ะ
ไม่เป็นไรนะลิน พวกเราอยู่ตรงนี้เสมอ ไป
มา
ลิ้นอย่างน้อยก็แค่ตายไม่เป็นไรหรอก
ช่วงนี้พี่เห็นลินเครียดๆไง อยากพาลินไประบายด้วยกัน
ระบาย
No matter how long it takes, my feeling will never.